พี่รู้จัก sourdough ครั้งแรกก็ตอนที่เพิ่งทำขนมปังไปได้ปีกว่าเป็นคนที่แบบกินอาหาร healthy นิดนึงแล้วพอเรามาทางสายแบบขนมปังสุขภาพอยู่แล้วอะยังไงมันก็หนีไม่พ้น sourdough ไง ไม่ใช่ว่าทำทุกครั้งแล้วเหมือนเดิมทุกครั้งต้องลุ้นทุกครั้งที่อยู่หน้าเตาของบางอย่างเวลามันได้มายากอะมันจะแบบน่าสนใจกว่าที่ได้มาง่ายเนอะ sourdough คือยีสต์ธรรมชาติใน sourdough เนี่ยจะมีทั้งยีสต์ธรรมชาติแล้วก็แบคทีเรียแบคทีเรียเนี่ยทำให้เปรี้ยวเขาก็เลยแบบตั้งชื่อว่า sourdough โดก็คือเราจะเริ่มต้นจากการที่เราใช้แป้งสาลีหรือแป้งที่มีแบบโปรตีนสองตัวนะคะที่ชื่อว่ากลูเทนินกับแกลดินค่ะแล้วพอแป้งเจอของเหลวอะค่ะโปรตีนสองตัวนี้จะมาเชื่อมกันแล้วก็เรียกว่ากลูเตน พอแป้งผสมน้ำขึ้นมาในปริมาณที่เหมาะสมอะค่ะมันก็จะเป็นก้อนกลมๆนิ่มๆได้เนาะพอเรานวดโดให้เป็นก้อนกลมนิ่มๆอะค่ะพอมันมียีสต์ไม่ว่าจะเป็นยีสต์อุตสาหกรรมหรือว่ายีสต์ธรรมชาติเนี่ยมันก็จะพองขึ้นมาแล้วพอพองขึ้นมาถึงจุดหนึ่งเราก็ไปอบก็ได้ขนมปังพองๆ เป็นคนที่ทำงานที่บ้านอยู่แล้วขายของที่บ้านเป็นพวกขายของออนไลน์อะไรอย่างนี้แหละสมัยก่อนเป็นเว็บไซต์มันจะมีอยู่ยุคนึงที่ธุรกิจมัน down อะแล้วทำให้เราว่างไงพอเรามีเวลาว่างเราก็แค่แบบหางานอดิเรกทำในสิ่งที่เราเป็นตัวเราอยู่แล้วคือเราชอบกินขนมปังเป็นมื้อเช้าอะเราก็เลยทำขนมปัง เราทำในสิ่งที่เรากินอยู่แล้วแล้วเราเป็นคนที่กินขนมปังที่เป็นเป็นอาหารนะคะเราจะไม่กินขนมปังใส่ไส้หรือไม่กินขนมปังหวานๆจะกินเป็นอย่างเงี้ยจืดๆแล้วก็ประกอบร่างกับไข่กับอะไรพวกนี้เองอะไรเงี้ยค่ะ สมัยที่เราฝึกนานแล้วเมื่อก่อนความรู้ขนมปังอ่ะมันไม่มีภาษาไทยนะความรู้ที่เราเรียนอ่ะก็ต้องจากต่างประเทศเมืองนอกอ่ะเขาต่ำกว่าเราต้องเป็นสิบองศาใช่ปะแต่เมื่อกี้ที่บายสององศาก็ต่างกันแล้วอะแล้วเราไปเอาความรู้จากประเทศที่อุณหภูมิต่ำกว่าเราสิบองศามาใช้อะค่ะแล้วเราหมักตามเขาอะค่ะไม่ได้ขนมปังเราก็จะแบบเปรี้ยวหรือว่าแบบ over ferment ไปหมดเพราะว่าเราร้อนกว่าอะไรคือแบบ เจ๊งจนต้องหยุดทำให้มันรู้สึกลืมไปก่อนมันเคยเจ๊งอะ แล้วพออยากทำก็กลับมาทำใหม่อะค่ะ แล้วพอเราฝึก sourdough เสร็จเราก็เลยได้ขาย sourdough ด้วยเราก็รู้สึกว่าเหมือนถ้าคนจะทำธุรกิจจริงๆอ่ะเพื่อขายขนมปังให้คนได้กินเยอะๆอ่ะมันต้องไปเปิดร้านมันแต่เราแบบขายขายหยุดๆอะไรเงี้ยเราก็เลยว่าเออสอนก็ได้เพราะว่ามันจะได้แบบมีร้านเยอะๆหรือว่ามาเรียนแล้วไปทำกินเองอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นจุดที่เราผันตัวจาก ขายมาเป็นสอน คือทุกคนแหละไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรอะถ้าคุณตั้งใจทำมาจริงๆอะคุณจะได้ความรู้จากมันจริงๆที่เป็นความรู้ที่คุณเข้าใจมันเองอะค่ะแล้วเรารู้สึกว่าความรู้ตรงนี้ที่เราเข้าใจมันเองจากที่เรา เอามือจุ่มโดอะเราอยากจะแบบให้คนอื่นได้รู้ไงเออเราเราได้ความสัมพันธ์ที่ดีกับนักเรียนด้วยคือถ้าเป็นแม่ค้ากับลูกค้ามันไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบนี้อะค่ะนักเรียนบางคนแล้วก็เป็นเพื่อนนักเรียนบางคนแล้วก็กลายเป็นแบบ เป็นพี่เป็นน้องกันอะไรเงี้ย บางคนก็บอกเออได้สมาธิได้กลับมาอยู่กับตัวเองเราได้เปลี่ยนจากโหมดคิดเป็นโหมดสัมผัสอะเหมือนลืมความคิดไปแป๊บนึงอะไรประมาณเนี้ยเราอะค่อนข้างมองชีวิตเป็นเขาเรียกว่ามิติรวมไงเหมือนกับครอบครัว เรื่องจิตใจ แล้วก็อาชีพแล้วก็ การใช้เวลาว่างส่วนตัวอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเวลาทำขนมปังอย่างที่บอกมันก็ได้เปลี่ยนมาเป็นโหมดสัมผัสในความรู้สึกตัวอะไรเงี้ย เราก็ไม่ต้องใช้สมองอะไรเงี้ยค่ะมันก็สบายๆแล้วอย่างเงี้ยอยู่ในสตูดิโอเรามันก็เงียบไงทำงานอยู่เงียบๆกับโดที่มันนุ่มๆอะไรเงี้ย <laughs> มันก็เป็นแบบความรู้สึกที่ดี